Hola boys and ผมปอน RIFEGUARD นะครับ ก็กลับมาอยู่กับเกม F1 Manager ในอัปเดต patch ใหม่นะครับผมแม่ ซึ่งเป็นการอัปเดตเกมให้เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ แบบเต็มตัวนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้าที่จะมี patch อัปเดตเนี่ย เราเล่นอยู่ในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ นี่แล้วผมก็พาทุกคนมาหน้าต่างคนขับ driver ตรงนี้เห็นไหมฮะ เราจะเห็นว่าผมเนี่ยก็คือเริ่มใหม่หมดเลยนะ ทางเกมหลังจากที่อัปเดต patch ใหม่เนี่ย เขาจะให้เรารีเซ็ตรถรีเซ็ตนักขับหมดเลยนะฮะ นี่ ผมก็เพิ่งมีเท่านี้นะครับ ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า เอ้ย สองพันยี่สิบ นะ เออ ส่วน สองพันสิบเก้า เนี่ย เราก็ยังกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่ก็เป็นเซตเดิมที่ผมเคยสร้างมาเลยนะ ผมก็จะเล่นจับคู่เป็นเปเรสกับโบทาสนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่าทั้งสองปีเนี่ยเราสามารถเอาไปแข่งอะไรไงได้นะครับ อันนี้ก็มาอธิบายก่อนว่า ในตัวนักขับเนี่ยเขามีอัปเดตใหม่ด้วยนะครับ มีทั้งนักขับคนเก่าที่ถูกโละออกไป แล้วก็มีนักขับใหม่นะครับที่ บางค่ายเขาจ้างเข้ามานะครับ เหมือนอย่างคนนี้นะ นิโคลัส ลาติฟี่นะครับ อันนี้ก็เป็นนักขับใหม่นะฮะ อีกคนเป็นเอสเตบันโอคอนนะครับ นี่ ซึ่งนักขับใหม่เนี่ยก็ผมก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะ แล้วก็เหมือนอย่างนักขับระดับสูงๆ อันนี้ผมก็ใช้แต้มในปีเก่าซื้อนะครับ อย่างลูอิสแฮมิลตันแล้วก็อเล็กซานเดอร์อัลบอนครับ นี่ นักขับขวัญใจชาวไทยครับคนนี้ อืมซึ่งซึ่งทั้งสองคนเนี่ยผมกดซื้อโดยซื้อตรงนี้ทุกคนเห็นไหม ตรงล่างกล่องจดหมายอ่ะมันจะเขียนว่า ยี่สิบ ซี ซี Store นะฮะ นี่ พอจิ้มเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ซีรีส์นะครับ แล้วเราก็จะมีแต้มที่เขาบอก ผมเหลือ สิบห้า แต้มแล้วเพราะว่าผมซื้อ ลูอิส แฮมิลตันไปนะครับ กับอเล็กซานเดอร์อัลบอนในซีรีส์หกไปนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าตาข้างนอกนะ ทั้ง driver แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะฮะเขาก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปแข่งดีกว่านะครับ ว่าในฤดูกาลใหม่แบบนี้เนี่ย มันจะยากสักแค่ไหนนะ เดี๋ยวเอาชุดปกติไปก่อนแล้วกันนะครับ คนปกติเนี่ยเขาน่าจะใช้เป็นแบบนี้นะ อันโตนิโอ จิโอวินาซีนะครับ กับ ลาติฟี่แล้วกันสองคนนี้ฮะ โอเค ซึ่งการแข่งนะครับ เราก็จะเริ่มใหม่หมดเลยตั้งแต่ซีรีส์หนึ่งนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกคือเราสามารถเลือกได้สองฝั่งนะ โดยการเอาทีมปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาแข่งในโหมดปกติก็ได้ หรือเราจะใช้ทีมปีล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบ มาแข่งก็ได้นะ ซึ่งปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราสามารถแข่งได้ สาม ครั้งต่อ หนึ่ง วันนะครับ เนี่ยเขาเขียน สามทับสาม เห็นไหม ซึ่งไอ้ตรงจำนวนครั้งเนี่ยเขาก็จะ reset ในทุกๆเที่ยงคืนนะครับของทุกวันนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวผมจะแข่งเป็นทีมปัจจุบันก่อนแล้วกันนะ ลงซีรีส์หนึ่งไปเลยครับ ซึ่ง อัปเดตใหม่เนี่ยผมมองว่ามันมีความเล่นยากขึ้นนะครับ ตรงที่ เราเหมือนต้องมาจับจุดการเล่นใหม่อะผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ หลังจากที่เกมอัปเดตไปนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเกือบจะไปจุดสูงสุดของเกมได้แล้ว แต่ว่า เกมมีการเปลี่ยนฤดูกาลใหม่สักก่อนนะฮะ โอเค qualify ครับ เรามาแข่งกันที่ circuit พอริคาร์ด ประเทศฝรั่งเศส จบที่อันดับ สิบเก้า กับ ยี่สิบสี่ ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับเริ่มต้นตอนแรก คือสำหรับถ้าใครเล่นตอนแรกแล้วแพ้เนี่ยทุกคนไม่ต้องไปกังวลนะครับ คือยังไงมันก็มีโอกาสแพ้สูงอยู่ละเนี่ยทุกคนดูจำนวนยางที่เราขับได้ดิ หนึ่งถึงสอง รอบแบบเนี้ย หรือว่ายาง hard มันได้แค่ประมาณ สองถึงสี่ รอบแบบเนี้ย ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเลือกยาง soft ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องเปลี่ยนทุกรอบแน่นอนฮะ แข่งตอนแรกๆก็ชิวๆไปนะฮะ เราเล่นเก็บของ ให้ได้กล่องฟรีเยอะๆอะไรแบบนี้ไปนะ โอเค เปิดเกมมาก็ เร่งทำอันดับไปให้ดีๆครับ ปุ๊บแซงหรือเปล่าครับจิวินัสซี่โอ้ยเบียดของเขาอยู่ฮะ โอเค ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ คู่ต่อสู้ก็ใช้เป็นยาง soft กับ hard อ่าโจวินัสซี่ผมแซงของเขาได้ละ สวยครับ แล้วก็ให้ทั้งสองขับเป็นระดับสีเขียวทั้งสองคนครับ ชิวๆไป แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของสนามเองเนี่ย เขาก็จะมีการ reset ใหม่หมดเลยนะ เหมือนอย่างซีรีส์หนึ่งเนี่ย เขาก็จะมีการเอาสนามที่รัสเซีย ลงมาไว้ในซีรีส์หนึ่งด้วยนะ เขาก็มีการสลับให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ โอเค ขับทรงตัวเลยครับ อยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบสาม นะ นักขับตอนแรกๆเนี่ยผมบอกเลยว่าขัดใจมากครับ เวลาจะแซงเนี่ยแซงยากมากๆครับ <laughs> โอ้โห เริ่มฤดูกาลใหม่แบบนี้เราต้องรีบเร่งเลยครับ เล่นให้ได้นักขับดีๆของดีๆนะ โอเค กดดูภาพรวม อืม สิบเจ็ด กับ ยี่สิบสี่ คู่ต่อสู้ครับ สิบหก กับ ยี่สิบสอง ในขณะที่ยางเนี่ย ของ จิโอวินัสซี่ ของผมใช้ยาง hard ก็ยังเหลืออยู่เกินครึ่งครับ ส่วนของคู่ต่อสู้ จิโอวินัสซี่ น่าจะเข้า pit รอบนี้นะของเขา ใช่ไหมเออ เข้า pit ไปละ ผมก็ให้ จิโอวินัสซี่ ของผมเร่งหนีเลยครับ เนี่ย เนี่ย ดูจังหวะแซงครับ โอ้โห โอ้โห แซงไม่ขึ้นครับผม โอเค ก็ขับประคองไปนะฮะ สำหรับเทคนิคในการเริ่มเล่นใหม่แบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนใช้ยาง hard ไปก่อนนะ เน้นการเข้า pit จำนวนรอบน้อยๆดีกว่านะครับ เพราะว่ายาง soft เนี่ยมันได้น้อยมากนะ เขาเขียนว่า หนึ่งถึงสอง รอบเมื่อกี้ คือเผลอๆอาจจะขับได้แค่รอบเดียวนะครับ แล้วเราก็ต้องเข้า pit ในทุกรอบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะฮะ โอเค อาจจะได้อีกคนละรอบครับ รอบหน้าค่อยเปลี่ยนยาง โจวินัสซี่ขับ safe ไป ลาติฟี่ก็ประคองไป โจวินัสซี่ผมได้อันดับเท่าไหร่ครับ เบียดกันอยู่ สิบ เท่าไหร่ สิบห้า ครับ โอเค รอบนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น โอ้โห ยาง soft ไม่ไหวจริงๆครับ ยาง hard เหมือนเดิมดีกว่า ส่วนลาติฟี่ยังยาง soft ได้อยู่ครับ โอ้โห ของเขาครับ ของเขาเร่งจนเครื่องพังครับ นี่ breakdown เลยครับ แล้วก็ตัวเกมตอนแรกๆเนี่ยจะมีโอกาส breakdown สูงมากนะครับ ฉะนั้นอย่าพยายามเล่นเสี่ยงนะครับ แบบเปลี่ยนความเร็วบ่อยๆอะไรแบบนี้นะฮะ พอ breakdown เนี่ยมันจะใช้เวลาซ่อมเป็นสิบวิเลยนะ นานมากครับ จูนาซีเข้า pit ไป โอเค ลาติฟี่เด้งเข้า pit ตามครับ เนี่ยเห็นไหม จิโอวินาซีของเขานะครับ ยังไม่ออกมาจาก pit เลยนะเมื่อกี้ เพราะว่าเขาซ่อมรถอยู่นะฮะ เสียเวลามากครับผม โอเค ขึ้นรอบที่ห้าขึ้นหกครับ อันดับก็จะประมาณนี้นะครับ แรกๆเนี่ยเราก็จะรั้งท้ายกัน ไม่ว่าจะเป็นผมหรือคู่ต่อสู้นะ เอสเตบันโอคอนของเขารอบนี้น่าจะเข้า pit แล้วครับ ยางน่าจะหมดก่อน โอเค เร่งประมาณนี้แล้วกันครับ อืม แล้วก็มาเร่งในรอบนี้ต่อครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมอาจจะใช้สมาธิสูงเลยนะฮะ อาจจะเงียบๆไปบ้างนะ เพราะว่าแข่งตอนแรกๆเนี่ยมันยากจริงครับ ต้องโฟกัสนิดหนึ่งโอเค เร่งประมาณนี้ ขับ safe ทั้งสองคน คู่ต่อสู้อีกคันครับ อยู่ไหนครับ โอคอน อยู่อันดับยี่สิบสี่ เปลี่ยนเป็นยาง soft แล้วก็รอบนี้ครับ อาจจะให้ลาติฟี่เร่งไปเข้า pit แล้วก็เจวินาซี่ก็เร่งเหมือนกันครับ โอเค เจวินาซี่อาจจะให้เปลี่ยนในรอบสุดท้ายครับ น่าจะได้อยู่ฮะ ลุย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 ทั้งสองคนครับ ขอให้ฟอร์มเขามาทั้งสองคนครับ ไปไปไปครับ ยังไงครับ เจวินาซี่ โอเค รอบต่อไปเจวินาซี่เปลี่ยนเป็นยาง soft ครับ ลาติฟี่เข้า pit อยู่ ออกมาก่อนหรือเปล่าครับ ออกหลังเขาครับ โอเค ยี่สิบสาม โอ้โห หลังท้ายครับ ลาติฟี่ โอเคเขาเร่งยาวไปเลยครับทั้งสองคน เอสเตบันโอคอนเขาโอ้โหนี่เขาต้องเปลี่ยนทุกรอบเลยไหมเนี่ยของคู่ต่อสู้นะฮะ คู่ต่อสู้เขาเข้าพิทไปกี่ครั้งแล้วโอ้ของเจวินาซี่สามครั้งแล้วนะ เปลี่ยนบ่อยมากครับของเขา โอเค เร่งยาวเลยครับเจวินาซี่ เข้าพิทก่อนเขาไม่ได้ครับ ไปลาติฟี่แซงได้แล้วครับเจวินาซี่ของเขารั้งท้ายครับ เจวินาซี่ผมออกมาแล้วครับสวย โอเคเร่งยาวเลยครับแบบนี้ อืม โอเคครับทั้งสองคันก็นำหน้าคู่ต่อสู้อยู่ครับโอเคแล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมก็น่าจะชนะนะครับตานี้ จูวินาซี่ดีๆครับดีๆเนี่ยเนี่ยดูดูจังหวะแซงครับดูจังหวะแซงเห็นไหม โอ้โหคือแค่เนี้ยก็แซงไม่ได้ครับเนี่ย โอ้โหดูครับ เนี่ยถ้าผมแพ้ผมจะแพ้เพราะอย่างนี้นะฮะคือมันแซงไม่ได้จริงๆฮะ โอ้โหจะบอกนะผมแพ้ตานี้ โอ้โหนำเขาอยู่ดีๆครับเมื่อกี้โอ้โหพลิกแพ้เฉยเลยเอ้าชนะหรือเปล่าครับ โอ้โห กลายเป็นว่าพลิกชนะเฉยเลยครับแม่ คะแนนเท่ากันด้วยนะโอ้โห ถือว่าได้เรื่องของดวงไปครับเมื่อกี้ จังหวะเขาจะเร่งแซงเขาแซงคอมไม่ได้นะ โอเคเนี่ยฮะสำหรับการแข่งตอนแรกๆเนี่ยยากจริงครับ เอาละเดี๋ยวผมจะลองแข่ง อีกครั้งแล้วกันนะครับโดยการใช้ทีม สองพันสิบเก้า นะ ลองซีรีส์สองไหม เอาซีรีส์เอาซีรีส์หนึ่งให้จบในคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเค ซีรีส์สูงๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันแล้วกันเนาะ เนี่ยถ้าเราเอาใช้ทีมปีเก่ามาแข่งนะครับเขาก็จะเขียนว่า สองพันสิบเก้า ทีมข้างบนเห็นไหม มาลุ้นกันว่าจะเจอกับทีมเก่าเหมือนกันหรือเปล่าอ่าเจอกับทีมเก่าเหมือนกันนะครับโอ้ของเขามีดีกรี ได้อันดับสามในทัวร์นาเมนต์ด้วยครับ แล้วไปแข่งกันที่โซชิออโตดรอมครับที่รัสเซีย นี่นะฮะเหมือนอย่างสนามที่รัสเซียเนี่ยก็ถูกโยกย้ายมาไว้ซีรีส์หนึ่งนะ qualify อุ้ยสองกับห้าสวยครับ เนี่ยพอใช้นักขับปีเก่าเนี่ยมันจะ มันจะคืนฟอร์มนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นของที่เราสร้างมาแล้วเซตมาแล้วประมาณนี้นะฮะ โอเค ไม่มีฝนตกครับครั้งนี้สวยเลย ถ้าใครใช้ปีเก่าอยู่เนี่ยก็เอามาแข่งให้ครบสามครั้งก็ได้นะครับ จะมีโอกาสที่เราชนะสูงเลยนะ ถ้านักขับเราดีๆของดีๆอะไรแบบเนี้ย บอตทาสเร่งได้เป็นอันดับหนึ่งครับ ส่วนเปเรสอันดับหกโอเค เร่งพอประมาณครับ แล้วก็ขับเป็นสีเขียว เปเรสของอันดับห้าได้ไหม ไม่ไม่ได้ครับ ไม่ได้ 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 โอเค เผลอๆเป็นอันดับเจ็ดด้วย เห็นไหมโอเค เร่งประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้เปเรสขับเป็นสีเขียวเหมือนกัน คู่ต่อสู้เขาใช้บอตทาสกับใครครับ ผมขอดูก่อน กับแลนโดนอริสนะฮะ จี้ตามมาติดๆเลย ของเขาน่าจะขับเป็นระดับสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ เนี่ยเขาเร่งตามมาละ ผมก็จะใช้เทคนิคเดิมแล้วกันนะครับ ขับประคองไป save น้ำมันไปเร่งตอนท้ายครับ บอตทาสเขาจะแซงของผมก็ไม่ได้ครับนี่ วันนี้ผมอาจจะมึนๆหน่อยนะครับ เพราะว่า วันนี้เพิ่งตื่นนะครับ เพิ่งตื่น ก็เลยยังมึนๆอยู่นะครับ นอนทั้งวันเลยทีเดียววันนี้ครับ อากาศดีนะช่วงนี้ฝนตกนะ ยังไงทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เปเรสตกเป็นอันดับสองครับ ส่วนเปเรสอันดับแปดของเขาได้อันดับหนึ่งกับห้าโอเค ก็ไม่แย่ครับ ไม่แย่อ่ะ โอ้ของเขารีบเข้าพิทไปแล้วครับ อืม อาจจะพลาดนะของเขานะ รอบสามขึ้นสี่ครับ ให้บอตทาส เร่งไปเพื่อเปลี่ยนยางในรอบหน้าครับ โอเค ส่วนเปเรสก็ขับประคองไป โอ้โห แล้วเปเรสมา breakdown อีกครับ แม่ โชคร้ายจริงๆ หนึ่งกับหกครับ ผมดูคะแนนก่อน สี่สิบสาม เท่ากันที่ตรงนี้ครับ โอเค ก็ไม่แย่ครับ บอตทาสเร่งเข้าพิทไปเลย ส่วนเปเรส ยาง hard เขาได้ สามถึงห้า รอบ ฉะนั้นผมอาจจะ มีโอกาสที่เปเรสจะเปลี่ยนยางรอบเดียวนะครับ รอบเดียว โอเค เรื่องประมาณนี้ครับ ส่วนเปเรส อีกสองรอบได้ไหมครับ ผมดูก่อนนะว่าจะได้หรือเปล่า โอเค แหมงานหยาบเลยครับ เจอระดับ เอ่อ top three ของทัวร์นาเมนต์นะฮะ เมื่อกี้ คุณสไปริดอนนะครับ วาซิเลยูนะครับ ชื่อเรียกยากเลยทีเดียว เปเรสน่าจะได้อีกรอบนะผมว่า ถ้าขับแบบสีเขียวแบบนี้ครับ ไหนๆก็ breakdown แล้ว ให้ขับรอบเดียวไปเลย โอเค ผ่านจุดเข้าพิทมาครับ แล้วก็รอบต่อไปเนี่ยให้ขับ ไปเข้าพิทครับ โอเค บอททัสน่าจะอยู่ตัวตรงที่ที่หนึ่งแล้วนะฮะ อืม ค่อนข้างเล่นยากเลยทีเดียวครับ แหม รีฤดูกาลใหม่แบบนี้ แล้วก็ตัวนักขับเนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนความสามารถด้วยนะ บางคนก็มีค่าพลังลด บางคนก็ค่าพลังเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้มา รีวิวมาบอกอีกแล้วกันนะ ว่านักขับคนไหนที่ผมจะแนะนำในแต่ละซีรีส์นะครับ โอเค เปเรส เข้าพิทครับ ส่วนโบทัสก็ ค่อนข้างนำริ้วครับ เร่งไปเข้าพิทในรอบที่จะถึงนี้ เปเรสอันดับ ติด top สิบ นะครับ หก เจ็ด แปด ประมาณนั้นนะ ซ่อมกี่วิ โอ้โห เปเรสซ่อมนานมากครับ หกจุดหกเจ็ด วิ โอเค ถ้าจะแพ้ก็แพ้เพราะเปเรสเนี่ย breakdown เมื่อกี้นะครับ ใช้เวลาเข้า pit นานมาก เปเรสแซงหน่อยครับ แล้วก็เรื่องจังหวะการแซงแอนิเมชันต่างๆเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลง ด้วยนะ ผมมีความรู้สึกว่าการแซงมันไม่ได้เหมือนกับของเก่าละ เห็นไหมเนี่ย ในบางจังหวะ เขาก็มีการปรับให้แซงง่ายขึ้นนะครับ เนี่ย บางจังหวะก็แซงง่ายขึ้น บางจังหวะก็เหมือนจะแซงได้ก็แซงไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ อันดับหนึ่งกับอันดับเจ็ด โอ้ น่าจะแพ้นะตานี้ เท่าที่ดูทรงแล้ว อืม โอเค เปเรสเนี่ย น่าจะลอยลำที่อันดับหนึ่งครับ รอบสุดท้ายละ เฮ้ย ไม่ใช่เปเรสดิ บอตทัสครับ บอตทัส บอตทัสน่าจะอันดับหนึ่งครับ ส่วนเปเรส ก็ น่าจะ top สิบ นะ แต่ว่าอาจจะ ไม่ชนะเขาครับ โอ้ นอริสก็เปลี่ยนเป็นยาง hard น่าจะแซงได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ลองเร่งตามไปดูก่อนครับ เปเรส แต่ว่ามันห่างกันเยอะเกินนะครับเนี่ย อันดับห่างกันเยอะเกินครับ น่าจะแพ้แล้วครับ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไป แซงให้ได้มากที่สุดเพื่อน แซงเลย แซงเหลี่ยมใน เออ แล้วก็โบทาสครับ จบที่อันดับหนึ่งครับ อืม ส่วนเปเรสก็น่าจะอันดับห้าครับ อันดับห้า นี่ ถ้าได้อันดับสี่เนี่ย ผม ผมจะชนะนะ อีกนิดเดียวครับ แม่ เบรกดาวครับ ก็เลยแพ้ โอเค ไม่เป็นไรฮะ เล่นสะสมกล่องฟรีกันไปครับ จบที่อันดับห้าครับ สำหรับเปเรส โอเค continue ไปเลยครับผม นี่เห็นไหม พอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้กล่อง Race Crate ฟรีเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยผมจะเน้นเล่นฟรีให้มันได้กล่องเนี้ยบ่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเก่งขึ้นเองนะ หรือถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์นะครับ ก็รอเปิดกล่องฟรีนะครับ หรือดูโฆษณาเอาเงินเอากล่องฟรีนะ ตอนแรกๆเราพยายามทำอย่างนั้นไปก่อนนะครับ สำหรับสายฟรีนะ โอ้ ได้ของใหม่ด้วยครับ สวยเลย เอาละครับสำหรับ F one manager นะครับ ที่เขามีการอัปเดตใหญ่นะ เป็นปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ผมก็มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบที่ผมทำคลิปเกม F one manager นะครับ ก็สามารถให้กำลังใจผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Channel ผมนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวหรือว่าเกมอะไรก็รอติดตามชมไว้เลยครับ ชีวิตมันก็เหมือนกับเกมจงใช้ให้มีความสุขและสนุกกับมันโดยไม่เบียดเบียนคนอื่นนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See ya boys Woohoo Yes.